สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับเนาะ มื้อนี้ก็พามาชมลูกนกเนาะครับเนาะ มือปืนกำลังป้อนลูกครับ หาโตเลย <laughs> ครับ มีลูกค้าจองไว้คู่หนึ่งเนาะครับเนาะ ได้อายุก็สิได้ส่งนะครับนี่นี่ครับลูกออโต้นี่ครับ ปอกขาพี่น้อง ออโต้หนึ่งคู่ครับผม ไปโคราชเนาะครับ ครับนี่ก็ชุดนี้ก็ ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดโตวในในผุนมีอีกสองนะครับ สองตัวเป็นเจ็ดตัวครับผมชุดนี้ ขนาดได้ละชุดป่านนี้ยังบ่ทันขายอยู่พี่น้อง ไงบ่ทัน <laughs> ครับผม นกซีพอครับ ในกรงรวมเราก็จะเบิดแล้วเนาะครับเนาะ เหลือบ่กี่ตัวครับกะว่าสิเอาไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์ต่อเนาะครับ ซุม อายุสี่ห้าเดือนนะครับเนาะ เราก็สิได้เอาขยายสายพันธุ์ต่อไป ครับ นี่นะครับ ชุดนี้เราก็ได้คัดออกมา เบิ่งสังเกตการณ์เนาะครับ ว่าตัวใดเป็นตัวผู้ตัวแม่ พอได้ซอมเบิ่งเนาะครับ แต่ก็เห็นขันเบิดซุตัวแล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ลูกออโต้ครับผม ไว้เล่นปีหน้านะครับพี่น้อง ออโต้สามโฟโต้หนึ่งครับ กับคู่นี้ ออโต้ครับคู่นี้ คู่ใหญ่นี่ครับผม แต่ว่าตัวหนึ่งผมเสียงน้อยตัวหนึ่งเสียงกลางครับ ก็ ลุ้นๆกันเนาะครับ ตัวใด <laughs> คิดว่าตัวเสียงน้อยอาจจะเป็นนกแม่ครับ ปอกขาสีน้ำเงิน ไล่คู่กันแล้วพี่น้อง มีโยนคู่นำครับ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับเนาะก็เป็นลูกโทนครับ เป็นลูกออโต้ก็จับขึ้นชานไว้ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็ขันแล้ว แต่ว่าเจ็บขาครับผม กับพ่อพันธุ์ครับกำลังจะทำงานกับพ่อพันธุ์ อึ๊บ พ่อพันธุ์เรื่องเอิญนกแม่ขึ้นห้างครับผม ชุดนี้เป็นแม่อาดัมนะครับ พ่อพันธุ์ เอาลูกเอาเป็นนกคู่สับขาครับนกตัวนี้เอาลูกตกใจกล่องครับ <laughs> ส่งอายกล่องครับ ส่วนตัวนี้ก็แตกเมื่อวานครับผม ชุดน้องล่าสุดเลยครับ มาสองฟองนะครับ ไข่สองหน่วยนะครับ ออกแล้วครับ เป็นลูกโฟโตนะครับคู่นี้ ส่วนคู่นี้ครับผมก็เป็นสองพ่อสองแม่นะครับ เป็นลูกโทน เป็นลูกโทนได้คอกละโตครับ ก็เลยเอามาร่วมกัน มาร่วมกันนะครับ จอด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 เป็นลูกห้ำน้อยครับห้ำน้อย โอ้โอ้โอ้ตกใจตกใจ กับลูกโฟโตอีกครับ <laughs> สองตัว ครับ ชุดนี้ก็ได้ เจ็ดโตครับ เจ็ด แปดเก้าครับตัวน้อยนี่ตัวน้อยครับบ่ทันนับนะครับเพราะคนละชุดกัน ตัวนี้ก็ซีตาครับผมซีตาเป็นนกสายแลนนะครับเนาะ ก็ได้ลงเขาคู่ใหม่ครับผม ใส่กับลูกออโต้นะครับก็ รอผลงานปีหน้าครับอาจารย์ จะได้คันพี่น้อง สำหรับโฟโต้ก็ไข่อีกแล้วครับผม มันเป็นกำลังเบ่งไข่บ่ครับมัน มันน่าจะเป็นไข่ใบที่สองนะครับเนาะ มันกำลังเบ่งไข่ครับผม <laughs> กำลังจะออกไข่ อ๋อออกแล้วครับสองใบครบแล้วนะครับเนาะ ครับครบสองใบออกไข่พอดี <laughs> กำลังนางเบงนะครับ สองใบนะครับก็สิได้ รอบมือปืนจักหน่อยครับผม รอบมือปืนแล้วเราก็สิได้ เอาไปใส่มือปืนครับ <coughs> หกแหน่จักหน่อยครับผม โกดังเก็บนก <laughs> นี่ก็เป็นมือปืนครับผมมือปืนที่เราเอาไข่ นกใหญ่เรามาใส่แล้วเนาะครับเนาะเขาใหญ่ใส่แล้ว ไข่สองใบลูกหำน้อยครับผม ลูกหำน้อยของอาจารย์ หัวหน้าครับหัวหน้าร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ เพิ่น เอามาฝากผสมให้นะครับแบ่งลูกกัน ก็ชุดสามมาแล้วครับ ชุดสามมาแล้ว ชุดแรกได้ลูกโทนครับผม ชุดสองก็ได้มาคู่ครับ <laughs> ครับอันนี้ก็นาก็ว่าน่าจะโดนครับนี่ ก็สิได้ ออกละไข่ ครับ มีมือปืนก็พร้อมแล้วครับไข่ออกระบายหนึ่งนะฮะก็สิได้จับ เอา เอาไข่มา ใส่นะครับเนาะ เพราะว่า ก็พร้อมแล้วนกเขาใหญ่กับไข่แล้วครับผม นี่ครับคู่อ้างครับผม ลูกซีตาเนาะครับ นกคู่อ่าง ไปป่าสองเทื่อแล้วครับ เริ่มขันแล้ว แต่ว่าเราก็ต้องรออายุก่อนครับผม นกน้อยอยู่ เล่นบ่ทันได้ดอกครับ เพราะว่า ถ้าถูกนกป่าตัวเก่งเก่งมานี่ หลบครับ นกน้อยเรา จั่งใดก็สู้นกอายุบ่ได้เนาะครับเนาะ อายุนกเรามันน้อยอยู่ ถึงจะเก่งปานใดครับ ถ้าถูกนกป่าตัวเก่งอายุดีดี มันก็ย้านเขาคือเก่าครับผม นี่ความเป็นจริงเนาะครับ ความเป็นจริง ครับ อันนี้ก็สิได้ขอตัวเนาะอาจารย์เนาะ บาดนี้ก็ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ก็มาอัปเดตลูกนกสู่เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลก์ กดแชร์เด้อพี่น้อง สวัสดีครับ